อาจารย์นะครับผู้คอยฝึกฝนเหล่านักเรียนจากโรงเรียน UA นะครับให้พร้อมเข้าสู่การเป็นฮีโร่ในสังคมฮีโร่นะครับหรือแม้กระทั่งกลายเป็นโปรฮีโร่ในอนาคตก็ตาม พวกเขานั่นเองนะครับมีบทบาทในการพัฒนาทักษะนะครับรวมไปถึงความแข็งแกร่งของเหล่านักเรียนให้มากขึ้น ภายใต้การฝึกสอนของโรงเรียน UA ซึ่งอาจารย์แต่ละคนนั่นเองนะครับก็มีบทบาทและหน้าที่ที่แตกต่างกันไปใช่แล้วล่ะครับวันนี้นั้น Anidex จะพาเพื่อนๆไปรับฟังรับชมกับเรื่องราวนะครับของเหล่าอาจารย์รวมไปถึงบุคลากรในโรงเรียน UA ทั้งหมดกันครับ เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเพชรจาก Anidex อีกตามเคยนะร่วมๆกับทีมงานของ Anidex นะครับผมแน่นอนแหละครับว่าวันนี้นั้นเรายังคงอยู่กันในเรื่องราวของ My Hero Academia นะซึ่งก็เป็นไปตามนั้นแหละครับตามที่เรานั้นได้เกริ่นมาข้างต้น ว่าในคลิปนี้นั้นเราจะมาพูดถึงอาจารย์นะครับผมซึ่งมันจะเป็นเรื่องราวคร่าวๆของอาจารย์แต่ละคนนะครับว่าคนในโรงเรียน UA นั่นเองนะครับที่มีศักดิ์เป็นอาจารย์รวมไปถึงบุคลากรเนี่ยมีใครกันบ้าง อย่างไรก็ตามนะครับคลิปนี้นั่นเองนะครับจะมีการพูดถึงรวมไปถึง spoil นะฮะเนื้อหาในส่วนของอนิเมะของเรื่อง My Hero Academia ด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครเนี่ยไม่อยากโดน spoil ก็กรุณาหลีกเลี่ยงคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะมีการพูดถึงเรื่องราวของอาจารย์ในบางส่วนบางตอนอีกด้วยครับรวมไปถึงอดีตบางส่วนนะที่อาจจะได้มีการหยิบยกขึ้นมาจากมังงะอีกด้วยเอาละครับถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยข้อมูลทางเราเนี่ยได้ตกหล่นตรงไหนเพื่อนๆก็สามารถใส่แท็กเวลานะครับเพื่อทำการเพิ่มเติมข้อมูลให้กับทางเราได้เลยนะครับผมแล้วก็ทางเราก็ต้องขอกราบอภัยไปด้วยนะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆนำพร้อมแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราแล้วก็ let's start it มาดูกันที่คนแรกกันเลยดีกว่าครับกับอาจารย์ไอซาวะโชตะหรือชื่อฮีโร่ของเขาก็คือ Eraser Head นั่นเองอาจารย์ไอซาวะนั้นเป็นครูประจำชั้นของนักเรียนชั้นปีที่ 1 ห้อง A ที่เขานั้นเองนะครับในอดีตเป็นฮีโร่ที่มักจะชื่นชอบในการทำงานคนเดียว ไม่ค่อยจับกลุ่มจับคู่กับใครสักเท่าไหร่ครับแต่ในภายหลังนั่นเองนะครับเขาก็ได้ถูกอาจารย์มิดไนท์ทาบทามมาให้เป็นอาจารย์ในโรงเรียน UA ครับซึ่งตัวของเขานั้นก็ยอมมาแต่โดยดีเพราะว่าตัวของไอซาวะนั่นเองนะครับก็เคยเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียน UA มาก่อนนั่นเองไอซาวะนั้นนะครับภายนอกเนี่ยจะดูเป็นคนเคร่งขรึมมาดเข้มนะรวมไปถึงเข้มงวดกับนักเรียนของตัวเองเป็นอย่างมากแต่ไม่ได้เป็นแบบนั้นตลอดนะครับเพราะว่าในบางครั้งแล้วเนี่ยเขานั้นก็มักจะแทรกมุมตลกเพื่อคลายเครียดอยู่บ้างในบางครั้งถึงแม้ว่าบางครั้งแล้วมันก็แป๊กก็ตามทีเถอะนะครับอาจารย์ไอซาวะนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างทุ่มเทให้กับนักเรียนของตัวเองเป็นอย่างมากเขานั้นมักจะให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยของนักเรียนตัวเองอยู่เสมอและจะทุ่มสุดตัวเพื่อให้นักเรียนของเขานั้นปลอดภัยครับอาจารย์ไอซาวะนั้นดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยเข้าไปยุ่งเรื่องของนักเรียนครับแต่เขานั้นกลับรู้จักนักเรียนของเขาแต่ละคนเป็นอย่างดีว่าใครนั้นมีข้อดีข้อเสียอะไรมันก็แสดงให้เห็นแหละครับว่าตัวของเขานั้นเอาใจใส่ในการเป็นอาจารย์ประจำชั้นอย่างมากเลยทีเดียวอัตลักษณ์ของอาจารย์ไอซาวะก็คือ Eraser ครับเป็นการที่ตัวของเขานั้นจะใช้ตาของตัวเองมองไปที่ใครคนหนึ่งครับและคนนั้นก็จะไม่สามารถใช้อัตลักษณ์ได้ชั่วคราวนั่นเองในระหว่างที่ไอซาวะมองอยู่ครับ มาที่อาจารย์คนต่อมาก็คือตัวของเนสุครับเนสุนั้นเป็นอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียน UA ถ้าเรียกแบบไทยๆก็น่าจะเรียกว่าผอ.นั่นแหละครับที่ชื่อฮีโร่ของเขาก็คือ Mister Principal นั่นเองครับอาจารย์เนสุนั้นเป็นกรณีที่หายากมากนะเพราะว่าตัวของเขานั้นเองนะครับเป็นตัวละครเพียงตัวเดียวในเรื่องที่เป็นสัตว์ที่มีอัตลักษณ์ซึ่งรูปร่างของอาจารย์เนสุนั้นก็จะคล้ายๆกับหนูที่มีลักษณะขนสีขาวครับเขานั้นมักจะแต่งตัวสุภาพและชอบดื่มชาเป็นชีวิตจิตใจในอดีตก่อนที่อาจารย์เนสุนั้นจะมาสอนที่โรงเรียน UA นั้นเขาเคยถูกมนุษย์นั้นจับไปทดลองด้วยวิธีการที่ทารุณหลายอย่างกันเลยทีเดียวล่ะครับจนทำให้บางครั้งนั่นเองครับมันก็อาจจะเป็นปมในใจของเขาและทำให้ตัวของอาจารย์เนสุเนี่ยดูจะเป็นคนซาดิสนิดๆนะครับบทบาทและหน้าที่ของเนสุในโรงเรียนนั้นที่เราได้เห็นก็คือการที่เขามีอำนาจในการให้นักเรียนที่เขาคิดว่าไม่เหมาะสมนั้นพ้นจากการเป็นนักเรียนได้รวมไปถึงตัดสินใจให้นักเรียนบางคนซ้ำชั้นได้อีกด้วยครับอาจารย์เนสุนั้นเป็นคนที่ฉลาดและวางแผนต่างๆเนี่ยเก่งมากๆกันเลยทีเดียวเขานั้นจัดการเรื่องความปลอดภัยในโรงเรียนได้อย่างดีเยี่ยมเป็นนักยุทธศาสตร์ที่เก่งอัตลักษณ์ของอาจารย์เนสุก็คือ high spec ครับเป็นการที่อาจารย์เนสุนั้นจะมีความคิดและความฉลาดเหมือนกับมนุษย์เป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวและน่าจะเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มี IQ สูงมากๆในเรื่องกันเลยล่ะครับจะเรียกว่าคนก็ดูแปลกๆจะเรียกว่าตัวก็ดูไม่ใช่ครับกับอาจารย์เนสุ
試験の制限時間は30分。君たちの目的はこのハンドカフスを。
อาจารย์คนถัดไปที่เราจะพูดถึงก็คือตัวของซูเซนจิชิโยะนั่นเองครับหรือชื่อฮีโร่ของเธอก็คือ Recovery Girl นั่นเองอาจารย์ชิโยะนั่นเองนะครับเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่ห้องพยาบาลโรงเรียน UA ครับเธอนั้นมีสำนักงานพยาบาลอยู่2แห่งด้วยกันนั่นก็คือโรงเรียน UA และที่สนามกีฬาประจำโรงเรียน UA ครับเธอนั้นมักจะมีความเชี่ยวชาญในด้านการแพทย์และมีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ค่อนข้างมากและเก่งกันเลยทีเดียวหน้าที่ของเธอนั้นก็คือคอยรักษาพวกนักเรียนที่บาดเจ็บจากการฝึกหรือทำภารกิจต่างๆอัตลักษณ์ของเธอก็คือการฮิลครับเป็นการที่เธอนั้นจะทำการจูบไปที่เป้าหมายที่บาดเจ็บอยู่นั้นนะครับก็จะได้ถูกเร่งกระบวนการการบำบัดตามธรรมชาติในร่างกายให้สูงขึ้นนั่นเองแปลง่ายๆก็คือการเร่ง healing factor ในร่างกายของมนุษย์ให้สูงขึ้นนะครับทำให้อาการบาดเจ็บหรือแผลต่างๆเนี่ยหายไปได้รวดเร็วมากขึ้นนอกจากนี้แล้วนั่นเองนะครับตัวของเธอนั้นยังสามารถรักษาอาการกระดูกหรือข้อต่อที่หักได้อีกด้วยแต่ถ้าเกิดแขนหรือขารวมไปถึงอวัยวะนั้นขาดออกจากร่างกายเธอนั้นจะไม่สามารถต่อมันให้กลับมาเป็นเหมือนปกติเหมือนเดิมได้นั่นเองครับ
憧れでこうまで身を滅ぼすか。バカ。
อาจารย์คนถัดไปก็คืออาจารย์ Ectoplasm ครับโดย Ectoplasm นั่นเองนะเป็นอาจารย์ที่สอนวิชาคณิตศาสตร์ประจำโรงเรียน UA เขานั้นมักจะเป็นคนที่แน่วแน่และไม่หยุดยั้งในการสอนจึงทำให้ตัวของเขานั้นเป็นคนที่ค่อนข้างโด่งดังกันเลยทีเดียวล่ะครับทั้งในแง่ของความเก่งกาจนะครับและในแง่ของความฉลาดอีกด้วยลักษณะภายนอกของเขานั้นจะเป็นชายที่ค่อนข้างมีรูปร่างสูงครับหัวโล้นและที่ใบหน้าของเขานั่นเองครับมีลักษณะคล้ายๆกับเวนอมกันเลยทีเดียวถ้าเกิดใครดูไม่ดีเนี่ยก็ดูเหมือนตัวของเขานะครับจะเป็น villain ซะอย่างนั้นนะ เขานั้นมักจะชอบสวมชุดคลุมนะครับที่ดูเหมือนนักสืบเป็นอย่างมากขาของอาจารย์เอ็กซ์โทพลาซึมนั่นเองนะครับเป็นขาเทียมเนื่องจากในอดีตเขานั้นได้ทำการต่อสู้กับวิลเลนจนทำให้ตัวของเขานั้นเสียขาไป2ข้างนั่นเองเขาเนี่ยเป็นคนที่ปรารถนาที่จะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับนักเรียนเสมอครับและตัวของเขาเองมักจะผลักดันให้นักเรียนของเขานั้นเกิดประสิทธิภาพแล้วก็มีประสิทธิภาพที่สูงที่สุดอาจารย์เอ็กซ์โทพลาซึมนั่นเองครับมีความสามารถทางด้านคณิตศาสตร์ที่ค่อนข้างดีจึงถูกทาบทามให้มาเป็นอาจารย์ที่โรงเรียน UA ครับอัตลักษณ์ของเขาก็คือโคลนครับสามารถผลิตร่างแยกโคลนของเขาออกมาได้มากกว่าถึง30ตัวในคราวเดียวกันนอกจากนี้แล้วเขานั้นก็ยังสามารถสร้างร่างโคลนยักษ์ที่ทรงพลังเพียงพอที่จะทำลายสิ่งกีดขวางต่างๆได้อย่างง่ายดายกันเลยทีเดียวแหละครับก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่มีอัตลักษณ์โดดเด่นและผมเชื่อว่าถ้าตัวของอาจารย์นั่นเองนะครับได้มีการต่อสู้แบบจริงๆจังๆแล้วตัวของอาจารย์ก็น่าจะเป็นตัวเต็งอยู่นะ
強制終了ジャイアントバイス。
คนต่อมาก็คือออไมนะครับหรือตัวของโทชิโนริยากินั่นเองครับออไมเนี่ยเป็นฮีโร่อันดับหนึ่งนะครับและเป็นขวัญใจของผู้คนดังที่เราจะได้เห็นกันในอนิเมะนะเขานั้นได้มาเป็นอาจารย์เพราะว่าตัวของครูใหญ่เนสุนั่นเองครับและแกนโทริโนนั้นเนี่ยแนะนำให้เขานั้นมาเป็นอาจารย์ที่ UA เพื่อจะได้หานักเรียนผู้ที่มีความสามารถเหมาะสมในการสืบทอดพลัง One for All ได้นั่นเองครับจนตัวของเขานั้นก็ได้เจอเข้ากับมิริโอและเกือบจะเลือกตัวของมิริโอนั้นเป็นผู้สืบทอดครับแต่ตัวของออไมนั้นก็กลับเลือกมิโดริยะแทนวิชาที่ออไมสอนในโรงเรียนนั้นเขามักจะสอนในภาคปฏิบัติมากกว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการแบ่งทีมกันกู้ระเบิดนะครับหรือกู้ภัยหรือแม้กระทั่งการช่วยเหลือคนก็ตามเนี่ยตัวของออไมก็จะมีบทบาทในการเป็นอาจารย์ในส่วนนี้ครับถึงแบบนั้นเองนะครับตัวของออไมในตอนเป็นอาจารย์นะเขาก็ค่อนข้างจะเอาใจใส่ตัวของนักเรียนเป็นอย่างมากเขานั้นมองออกไปถึงความรู้สึกของนักเรียนที่เขาสอนมองปัญหาของบาคุโกและมิโดริยะออกรวมไปถึงช่วยให้นักเรียนของเขานั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากขึ้นครับเขานั้นมักจะอารมณ์ดีต่อหน้านักเรียนของเขาเพื่อเป็นการผ่อนคลายนั่นเองอัตลักษณ์ของออไมก็คือ One for All ครับซึ่งเป็นอัตลักษณ์ประเภทสะสมพลังต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นซึ่งจะทำให้ร่างกายของผู้ใช้นั่นเองนะครับได้รับพละกำลังที่มหาศาลและเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วอีกด้วยครับ คนต่อมาก็คือลันรัชครับลันรัชนั่นเองเป็นพ่อครัวประจำโรงเรียน UA อีกด้วยครับรูปร่างของเขานั้นมักจะสวมผ้ากันเปื้อนและหมวกเชฟอยู่เสมอเขานั้นมักจะสวมหน้ากากปิดบังใบหน้าและมีท่อเชื่อมจากปากไปทางด้านหลังอีกด้วยเขานั้นเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดค่อยจาครับและมักจะชูนิ้วโป้งเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการชื่นชมผู้อื่นเสมอลันรัชนั่นเองนะครับมีความสามารถในการทำอาหารที่หลากหลายและอาหารของเขานั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่ามีรสชาติดีเยี่ยมกันเลยทีเดียวในอดีตเมื่อ6ปีก่อนนั่นเองนะครับเขาเคยทำอาหารฝรั่งเศสแบบ full course ให้กับผู้ประสบภัยนะครับจากพายุไต้ฝุ่นได้นับหมื่นคนด้วยตัวคนเดียวก็แสดงให้เห็นแล้วครับว่าเขานั้นมีความสามารถในการทำอาหารที่ทั้งรวดเร็วและรสชาติที่ดีเยี่ยมกันเลยทีเดียวนะ
白米に落ち着くよね、最終的に。
落ち着こ。
คนต่อมาก็คือตัวของคุโรเซะครับหรือตัวของเทอร์ทีนนั่นเองเทอร์ทีนนั่นเองนะครับเป็นอาจารย์เพศหญิงที่มักจะสวมชุดคล้ายๆกับนักบินอวกาศอยู่อย่างเสมอครับตัวของเธอนั้นเป็นอาจารย์ประจำโรงเรียน UA และเป็นฮีโร่ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านค้นหาและกู้ภัยต่างๆได้เป็นอย่างดีเธอเป็นอาจารย์ที่ฉลาดและมีมารยาทที่ดีมากๆเธอมีความกระตือรือร้นที่จะช่วยเหลือนักเรียนของเธอเมื่อเหล่านักเรียนของเธอนั้นตกอยู่ในอันตรายในช่วงซีซั่นแรกนั่นเองนะครับเธอก็ได้มีบทบาทในการพานักเรียนไปฝึกยังสถานที่จำลองที่โดม USJ อีกด้วยแต่มันนั้นก็ยังไม่ทันฝึกนะครับเพราะพวก villain นะก็ได้เข้ามาโจมตีซะก่อนอัตลักษณ์ของเธอก็คือ black hole ครับเป็นการที่ปลายนิ้วของเธอนั้นจะสามารถทำหน้าที่เป็นคล้ายๆเครื่องดูดที่ทรงพลังเป็นอย่างมากโดยแม้แต่แสงนะครับก็ไม่อาจหลบเลี่ยงการดูดของเธอได้และอะไรก็ตามที่ถูกเธอดูดเข้าไปนะครับก็จะย่อยสลายตัวกลายเป็นฝุ่นผงไปจนหมดซึ่งก็นับได้ว่าเป็นอัตลักษณ์ที่ค่อนข้างน่ากลัวและอันตรายกันเลยทีเดียวแหละครับนั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลนะครับที่ตัวของเทอร์ทีนนั้นอาจจะจำเป็นจะต้องใส่ชุดแบบนี้อยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ
しかし、一歩間違えば容易に人を殺せる行き過ぎた
คนถัดไปก็คือตัวของอินุอิเรียวครับหรือว่าชื่อฮีโร่ของเขานั่นก็คือ Hunting Dog นั่นเองครับ Hunting Dog เนี่ยเป็นอาจารย์แนะแนวประจำโรงเรียน UA ที่ตัวของเขานั้นก็ไม่ได้มีบทบาทมากมายนักครับเขานั้นเป็นชายร่างใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายๆกับสุนัขนะเมื่อเขานั้นรู้สึกโกรธก็มักจะมีลักษณะการพูดที่ไม่ต่อเนื่องและค่อนข้างใช้คำรุนแรงครับโดยใช้คำผสมจนทำให้เสียงนะคล้ายๆกับการคำรามของสุนัขกันเลยทีเดียวอัตลักษณ์ของเขานั้นก็คือ Dog ครับเป็นการที่เขานั้นจะมีคุณสมบัติทุกอย่างคล้ายๆสุนัขเช่นการดมกลิ่นนะครับที่เหนือกว่าคนทั่วไปรวมไปถึงการไวต่อประสาทสัมผัสต่างๆนั่นเอง มาต่อกันเลยนะครับกับตัวของยามาดะฮิซาชินะครับหรือตัวของพรีเซนต์ใหม่นั่นเองครับพรีเซนต์ใหม่นั้นเนี่ยก็เป็นโปรฮีโร่และยังเป็นอาจารย์ผู้สอนอยู่โรงเรียน UA อีกด้วยครับโดยวิชาที่เขาสอนนั่นก็คือวิชาภาษาอังกฤษนะพรีเซนต์ใหม่นะค่อนข้างเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองที่ค่อนข้างสูงและเมื่อมีกิจกรรมหรืออีเวนต์อะไรต่างๆเนี่ยที่โรงเรียนนะครับจะทำตัวของพรีเซนต์ใหม่ก็มักจะเป็นพิธีกรอยู่เสมอซึ่งในการทำหน้าที่เป็นพิธีกรของเขานะครับเขานั้นก็มักจะพูดไปเรื่อยนะครับพูดไปเลอะไปเรื่อยนะโดยไม่สนใจว่าผู้คนนั่นเองนะครับจะฟังเขาหรือไม่ก็ตามนอกจากนี้แล้วเขาก็ยังเป็นคนร่าเริงและค่อนข้างที่จะเกลียดแมลงเป็นอย่างมากเลยครับแมลงนะครับก็นับได้ว่าเป็นจุดอ่อนของอาจารย์คนนี้กันเลยทีเดียวอัตลักษณ์ของตัวพรีเซนต์ใหม่ก็คือ voice ครับเป็นการที่พรีเซนต์ใหม่นะครับจะสามารถปล่อยเสียงที่มีระดับความรุนแรงสูงนะครับจนถึงขั้นทำให้หูของคนที่ได้ยินนั้นเลือดไหลออกมาครับหากเขานั้นเพิ่มระดับเสียงให้สูงขึ้นก็อาจจะทำให้ถึงขั้นหูหนวกรวมไปถึงหมดสติได้กันเลยทีเดียวล่ะครับ อาชิยามะเคนนะครับหรือซีเมนตอสนั่นเองนะครับก็เป็นอาจารย์อีกคนนะครับที่มีบทบาทสำคัญในโรงเรียน UA เหมือนกันนะอาจารย์ซีเมนทอสนี่เองนะครับก็เป็นโปรฮีโร่และยังเป็นอาจารย์สอนวิชาวรรณคดีสมัยใหม่ประจำโรงเรียน UA อีกด้วยซีเมนตอสนั่นเองนะครับลักษณะภายนอกก็คือร่างกายของเขานั้น มักจะเป็นบล็อกซีเมนต์นะครับที่เป็นบล็อกเท่าๆกันทั่วร่างกายนั่นเองครับเขานั้นมักจะเป็นอาจารย์ที่จริงจังและมักเป็นห่วงความเป็นอยู่ของนักเรียนอยู่เสมอครับเขาเนี่ยเข้าอกเข้าใจนักเรียนของเขาได้เป็นอย่างดี ในเหตุการณ์การแข่งขันกีฬาประจำปีของโรงเรียน UA นั่นเองครับ ซีเมนตอสนั้นก็ได้รับหน้าที่เป็นคนคอยสร้างกำแพงซีเมนต์เพื่อป้องกันการโจมตีของนักเรียนที่รุนแรงเกินไปนั่นเอง นอกจากนี้ก็อย่างที่บอกแหละครับว่าเขานั้นเป็นอาจารย์ที่สอนวรรณกรรมสมัยใหม่ มันจึงทำให้ตัวของเขานั่นเองนะครับมีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้เป็นอย่างดีอีกด้วย อัตลักษณ์ของซีเมนตอสนะครับก็คือการที่เขานั้นจะสามารถจัดการกับวัตถุที่มีซีเมนต์เป็นส่วนประกอบได้เมื่อเขาไปสัมผัสนั่นเองครับทำให้เขานั้นสามารถเปลี่ยนรูปร่างของสิ่งเหล่านั้นให้มีรูปร่างและขนาดต่างๆ ได้โดยการเปลี่ยนวัตถุต่างๆให้เป็นซีเมนต์ของเขานั่นเองนะครับไม่มีเวลาจำกัดและ Recovery Girl ก็ยังบอกอีกด้วยนะครับว่าอัตลักษณ์ของซีเมนตอสนั้นเป็นหนึ่งในวิชาที่ยากที่สุดในการฝึกฝนอีกด้วยครับก็เรียกได้ว่าเป็นพลังที่ค่อนข้างใช้การ control ค่อนข้างสูงกันเลยนะครับกับอัตลักษณ์ของซีเมนตอสนะส่วนใหญ่แล้วจากที่เราดูนะครับตัวของซีเมนตอสนั้นจะมีบทบาทในการป้องกันเป็นสัดส่วนมากนะเป็นแนว defense ละกัน
やはり正面から来ますか。
คนถัดไปก็คือคายามะเนมุริหรืออาจารย์มิดไนท์นั่นเองครับอาจารย์มิดไนท์นั้นเป็นโปรฮีโร่แถมยังเป็นอาจารย์ที่สอนวิชาประวัติศาสตร์ฮีโร่สมัยใหม่ของโรงเรียน UA อีกด้วยครับอาจารย์มิดไนท์นั้นเป็นคนที่ค่อนข้างขี้เล่นและดูเป็นคนเจ้าชู้นะเป็น playgirl ซะหน่อยครับตัวของเธอมีด้านที่จริงจังและเจ้าอารมณ์เป็นบางครั้งนะครับจนบางทีแล้วเนี่ยเราเองก็คาดเดาไม่ถึงกันเลยทีเดียวเธอนั้นมักจะโกรธทุกครั้งที่มีคนเข้ามาขัดจังหวะในตอนที่เธอกำลังพูดและเธอนั้นก็มักจะไม่ให้ชอบใครถามเรื่องอายุของเธออีกด้วยซึ่งเราก็ต้องขอกระซิบบอกเพื่อนๆกันหน่อยนะครับว่าตัวของเธอนั้นอายุอยู่ที่ 31 ปีครับอาจารย์มิดไนท์นั้นชอบแต่งตัววาบวิวและเธอนั้นนะครับก็ไม่ละอายใดๆเลยนะครับเธอนั้นชื่นชอบทำเรื่องอะไรไม่รู้ไปเรื่อยเลยนะครับเป็นส่วนใหญ่แต่เมื่อถึงเวลาที่ตัวของเธอนั้นจะต้องสอนครับเธอก็มักจะเป็นคนที่ตั้งใจสอนเป็นอย่างมากอัตลักษณ์ของมิดไนท์ก็คือตัวของ Somnambulist ครับเป็นการที่เธอนั้นเองนะครับจะสามารถส่งกลิ่นหอมนะครับจนทำให้คนที่อยู่ใกล้ๆหรือได้กลิ่นนั้นรู้สึกง่วงนอนและหลับหรือผ่อนคลายได้นะครับซึ่งมันนั้นก็ค่อนข้างได้ผลดีนะครับกับผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนั่นเองนะ อาจารย์คนถัดไปนะก็คือตัวของสไนฟ์ครับสไนฟ์นั้นเป็นโปรฮีโร่และยังเป็นอาจารย์ประจำโรงเรียน UA เท่ๆอีกคนนึงอีกด้วยที่เขานั้นเองนะครับคอยดูแลนักเรียนชั้นปีที่ 3 ของโรงเรียน UA อยู่นั่นเองอาจารย์สไนฟ์นั่นเองนะครับเป็นคนที่แต่งตัวคล้ายๆกับคาวบอยและมักจะใส่หมวกรวมไปถึงมีปืนคาดอยู่ที่เอวและใบหน้าของเขานั่นเองนะครับก็มักจะสวมหน้ากากที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับหน้ากากกันแก๊สพิษไว้อยู่เสมออีกด้วยในฐานะอาจารย์ที่คุมนักเรียนชั้นปีที่ 3 UA นะครับก็แสดงให้เห็นแหละครับว่าเขานั่นเองนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างฉลาดมีความรู้รวมไปถึงมีความรู้ในการซ้อมรบเป็นอย่างมากเขานั้นเป็นคนที่มีเหตุผลดังที่เรานั้นจะได้เห็นจากการที่เขานั้นพิจารณาว่า present ใหม่นั้นก็เป็นไปได้นะครับว่าเขานั้นจะเป็นคนทรยศที่แฝงตัวอยู่ในโรงเรียน UA และในฐานะฮีโร่นั่นเองครับสนายนั้นก็เป็นคนที่มีศีลธรรมและชื่นชอบความยุติธรรมเป็นอย่างมากอัตลักษณ์ของเขานั้นก็คือ homing ครับเป็นการที่ตัวของสนายนั้นจะสามารถล็อกเป้าหมายที่เขาเห็นได้ในระยะ 600 เมตร และเขานั้นก็จะสามารถควบคุมกระสุนปืนที่เขายิงออกไปให้โดนเป้าหมายราวกับว่าเป็นกระสุนนำวิถีกันเลยทีเดียวครับแต่กระสุนปืนของเขานั้นก็จะไม่มีความแข็งแกร่งมากนักนะแต่ก็นับได้ว่าเป็นอัตลักษณ์ที่ค่อนข้างโกงกันเลยทีเดียวนะครับเพราะยกตัวอย่างว่าถ้ายิงลงพื้นดินแล้วสามารถบังคับกระสุนให้พุ่งขึ้นมาใส่เป้าหมายได้นั่นเองครับมันก็สามารถทำให้ตัวของเป้าหมายนั้นสามารถเสียจังหวะในการโจมตีต่อสู้หรือป้องกันได้กันเลยทีเดียวล่ะครับ
無謀すぎるな。
มาต่อกันเลยนะครับกับตัวของไมจิมะฮิการินะครับหรือตัวของ Power Loader นั่นเองครับไมจิมะนั่นเองนะครับเป็นโปรฮีโร่และยังเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ประจำโรงเรียน UA อีกด้วยซึ่งผมนั้นจะขอเรียกว่า Power Loader ละกันครับโดยที่ตัวของเขานั้นมีหน้าที่ในการคอยประดิษฐ์อุปกรณ์ต่างๆคอยสนับสนุนพวกฮีโร่นั่นเอง Power Loader นั่นเองนะครับเป็นชายร่างเล็กมากที่เขานั้นมักจะชื่นชอบในการบังคับหุ่นยนต์เสมอซึ่งมันก็สามารถทดแทนความตัวเล็กของเขาได้นั่นเองครับ Power Loader นั้นเป็นอาจารย์ที่ค่อนข้างเข้มงวดเป็นอย่างมากเขานั้นต้องการที่จะเห็นนักเรียนของเขาเก่งขึ้นแบบไม่มีข้อจำกัดและเขานั่นเองนะครับก็เป็นคนที่คอยดูแลเรื่องชุดฮีโร่และออกแบบชุดฮีโร่ให้เข้ากับอัตลักษณ์ของนักเรียนแต่ละคนอีกด้วยเขานั้นมักจะทำงานกับตัวของฮัตสึเมะที่อยู่ในแผนกซ่อมบำรุงเหมือนกันครับอัตลักษณ์ของเขาก็คือ Iron Claw เป็นการที่นิ้วมือของ Power Loader นั้นจะมีลักษณะที่ใหญ่กว่าปกติและเป็นโลหะนะครับที่เขานั้นเอาไว้ใช้ในการต่อสู้หรือขุดดินได้นั่นเองครับ เซกิจิโร่คันนะครับหรือวลาดคิงนั่นเองนะครับก็เป็นโปรฮีโร่อีกคนหนึ่งนะครับและยังเป็นอาจารย์ที่สอนอยู่ใน UA อีกด้วยนะโดยที่เขานั้นเป็นอาจารย์ประจำชั้นของนักเรียนชั้นปีที่ 1 ห้อง B นั่นเองครับวลาดคิงนั่นเองนะครับเป็นชายที่มีลักษณะรูปร่างใหญ่มีกล้ามและผิวสีแทนเล็กน้อยครับมีรอยแผลที่แก้มด้านซ้ายและคอที่เห็นได้ชัดกันเลยทีเดียวแหละครับชุดฮีโร่ของเขาประกอบไปด้วยชุดสูทรัดรูปสีแดงเข้มที่มีส่วนคอเป็นรูปตัวยูนั่นเองในฐานะอาจารย์ประจำห้อง B แล้วเนี่ยวลาดคิงนั่นเองนะครับก็เป็นคนที่มีทัศนคติที่เอาใจใส่นักเรียนของเขาเป็นอย่างมากและเต็มใจที่จะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องนักเรียนของเขารวมไปถึงมักกระตุ้นให้นักเรียนของเขานั้นทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดซึ่งเขานั้นก็มักจะมองว่านักเรียนห้อง A นั้นเป็นคู่แข่งของเขาอยู่เสมอครับดังนั้นวาดคิงจึงให้ความสำคัญกับความก้าวหน้าของนักเรียนของตัวเองรวมไปถึงความปลอดภัยของนักเรียนของเขาอีกด้วยครับวาดคิงนั่นเองนะครับเป็นเพื่อนกับฮอกและค่อนข้างจะสนิทกับฮอกเป็นอย่างมากเพราะเขานั้นรู้จักกันมานานครับเขาเป็นคนที่มีพลังทางด้านกายภาพที่สูงมากกันเลยทีเดียวดังที่เรานั้นจะได้เห็นเขาเอาชนะร่างโคลนของดาบีได้ด้วยมือเดียวอัตลักษณ์ของวาดคิงนะก็คือ Blood Control ครับเป็นการที่ตัวของบลัดคิงนั้นจะสามารถควบคุมเลือดของตัวเองได้แต่เลือดจะต้องเป็นเลือดที่ออกจากร่างกายของเขาแล้วเท่านั้นนั่นเองครับบลัดคิงจะสามารถควบคุมเลือดของเขาได้โดยการใช้ในการจับเป้าหมายไม่เคลื่อนที่ได้อีกด้วยครับวัดคิงนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างพิเศษครับซึ่งเขานั้นไม่ได้รับผลกระทบจากการสูญเสียเลือดมากเกินไปนั่นเองครับโดยเขานั้นจะมีถุงมือชนิดพิเศษนะครับที่เชื่อมต่อกับท่อที่ติดอยู่ในส่วนต่างๆของร่างกายเพื่อปลดปล่อยเลือดออกมาได้ครั้งละมากๆและรวดเร็วนั่นเองครับ และอาจารย์คนสุดท้ายของโรงเรียน UA นะก็คือตัวของโทริโนโซราฮิโกะครับหรือที่เรานั้นรู้จักกันในชื่อแกรนโทริโนนั่นเองครับแกรนโทริโนนั้นเป็นโปรฮีโร่และเคยนะครับเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่โรงเรียน UA เป็นอาจารย์ประจำชั้นของออไม้นั่นเองครับปัจจุบันแกรนโทริโนนั้นได้เกษียณจากการเป็นอาจารย์ที่โรงเรียน UA แล้วแม้ว่าเขานั้นจะเกษียณไปแล้วก็ตามครับแต่เขานั้นก็มักจะคอยให้คำปรึกษาแก่ออไม้รวมไปถึงคอยร่วมมือกับโรงเรียนนะครับในการทำภารกิจต่างๆอยู่เสมอในอดีตแกรนโทริโนนั่นเองนะครับเป็นชายที่ค่อนข้างแข็งแรงและเท่เป็นอย่างมากแต่ปัจจุบันเขาก็ได้แก่ตัวลงแล้วก็ตัวก็หดลงไปเยอะมากเลยครับเขากลับกลายเป็นคนที่ตัวเล็กมากๆกันเลยทีเดียวโดยเขานั้นมีความสูงอยู่แค่ 120 เซนติเมตรเท่านั้น และในอดีตนะครับในตอนที่เขานั้นเป็นครูฝึกให้กับออไมเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างเข้มงวดกับลูกศิษย์ของตัวเองเป็นอย่างมากจนขนาดที่ออไมนะครับพูดถึงแกนโทริโนทีไรก็จะต้องจิตตกกันเลยทีเดียวล่ะครับอัตลักษณ์ของแกนโทริโนก็คือเจ็ตครับเป็นการที่แกนโทริโนนั้นจะสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วด้วยไอพ่นที่อยู่บริเวณฝ่าเท้าครับซึ่งมันก็ช่วยในการขับเคลื่อนรวมไปถึงเพิ่มพละกำลังในการเตะหรือถีบได้อย่างรุนแรงจนน่าเหลือเชื่ออีกด้วยดังที่เราจะได้เห็นในการที่เขานั้นโจมตีดาบิเพียงครั้งเดียวเท่านั้นดาบิก็ถึงกับสลบเหมือดกันไปเลยทีเดียวแหละครับหรือแม้แต่ตอนพุ่งเข้าใส่หาโนมุที่เขานั้นถีบเพียงแค่ครั้งเดียวก็ทำเอาโนมุนั้นหมดสภาพกันไปเลยทีเดียวล่ะครับ และทั้งหมดนี้เองนะครับก็คือเรื่องราวของอาจารย์รวมไปถึงบุคลากรในโรงเรียน UA นะครับถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดอะไรยังไงเนี่ยก็ต้องขอกราบอภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมอย่างไรก็ตามนะครับคลิป My Hero เนี่ยก็คงอยู่กับเราอีกไม่นานมากนะครับเพราะว่าตัวเนื้อหาเนี่ยใกล้จะหมดแล้วยังไงเนี่ยเดี๋ยวซีรีส์น่าจะเป็นซีรีส์อะไรยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆนะคอยติดตามรับฟังรับชมกันนะหรือเพื่อนๆนะอยากฟังตัวละครไหนจากเรื่อง My Hero นั่นเองนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างได้เลยนะครับเอาล่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า See you again later สวัสดีครับ บ๊ายบาย